ครับผมครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับ เอามาผม มาแวะหาเห็ดเผาะครับ มันขึ้นใหม่ครับ เจอฝนนี่ครับ เบิ่งเอา นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะแม่นครับ นี่ นี่กำลังขึ้น กำลังแตก เดี๋ยวจะงัดขึ้นมาให้คุณผู้ชมเบิ่งจักหน่อยเนาะครับ นี่ครับ ขึ้นใหม่ครับ เต็มเลย นี่ครับ อันนี้ขึ้นเก่า นี่ก็ขึ้นใหม่ครับ ดอกน้อย นี่ครับ ขึ้นใหม่แซวเลย เอา เวลามันกระชั้นชิดครับ เจาะกระชั้นชิด เอา กับผมก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดเนาะครับ นี่ครับ มันสิเก็บน้อยๆ ก็สิเดี๋ยวมีธุระครับ อาจจะได้กลับมาหรือบ่ได้กลับนั่นบ่ทราบครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ ครับ มาเบิ่งไข่นี่ครับ โอ้ย ไข่บักใหญ่เลยครับ ใหญ่ครับ โอ้ เวลากระชั้นชิดครับ ไปเก็บอยู่หน่อยเดียว นี่ครับ คึกคักอยู่เลยครับ เห็ดเผาะถืกฝนครับ ขึ้นใหม่ โอ้ หาเห็ดเผาะคึกคักอีกแล้ว ขึ้นมาอีกล็อตหนึ่งเลยครับ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ครับ บางทีล่ะ ถมอยู่ในดินเก่าครับ ดินเพิ่นเคลียร์หาตั้งแต่รุ่นแรกๆ ครับ มันสิมีอีกบ่ครับ ใหญ่คักครับ ฝนตกไข่ลอยครับ ไข่บักใหญ่เลย โอ้ เสียดายครับ สิแตกละ นี่ครับ ฟูเลย ฟูขึ้นเทิงดิน สี่ไข่ครับ ครับผม ฮะ กลับแล้วครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้ น่าจะได้อยู่ครับ เห็ดเผาะน่าจะประมาณกิโลหนึ่งครับ กิโลหนึ่ง เห็ดหน้าแล เห็ดกอครับ ฝากกดไลค์กดตาม เป็นกำลังแรงใจ Tung Kula Thailand ครับ สำหรับคลิปนี้ Tung Kula Thailand ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ